ยวใช่ไหม
ค่ะ
ได้
รวม 300 ก็ได้นะคะน้อง
ได้จ้ะ เอาเลยไหม เดี๋ยวแยกหมูไปเนาะ
เนี่ย เจ้าอร่อยในหาดใหญ่นะคะ
เดี๋ยวแยกผักไปแล้วกันเนาะ ไส้นิดเดียว ไส้ไม่ต้องเยอะนะ
ค่ะ
โอเค
น่าอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมอร่อย
ขาหมู
ลองดู
ชื่อร้านอะไรนะ
อาเก๋าครับ
อาเก๋าค่ะ ร้านดั้งเดิมนะคะ
เดิมๆ ขายแต่ปีไหน ปี 20
เนี่ยดูพ่อค้าหล่อไหม ดูพ่อค้าค่ะ ร้านเขาสะอาดมากเลยนะคะ
102 ช่วงนี้เจอหมูเลี่ยมทอง หมูแพง
หมูแพง เอาหนังนิดหน่อยก็ได้ อย่าให้มีมันเยอะ
ได้
ทั้งหมด 300 นะ ไข่ด้วยนะ
ได้ ไข่สักกี่ฟอง สองฟองเอาไหม
เอาสามฟอง
ได้ นี่ ไข่ผ่าไปเลยนะ ดีไหม
ผ่าครึ่ง
มันจะได้ดูงามๆ หน่อย นี่ ยังนางสาวไทย โอเค เอาหม้อมา
น้ำแยกก็ได้นะคะ
แยกไปดีกว่านะ
มันจะได้สวย
ๆ ได้ เอานี่มา นี่ เดี๋ยวจัดให้ เออ ติดอะไรวะ พี่โต๊ดครับ ผ้ามา พอได้ไหม ได้ เดี๋ยวเอาฝาปิด โอเค เดี๋ยวน้ำใส่ถุงไป
น้ำใส่ถุงนะคะ
ครับ รับอะไรดีครับ
เอาตีน
โอ้โห หยาบคาย เดียวใช่ไหม
ค่ะ
ได้
รวม 300 ก็ได้นะคะน้อง
ได้จ้ะ เอาเลยไหม เดี๋ยวแยกหมูไปเนาะ
เนี่ย เจ้าอร่อยในหาดใหญ่นะคะ
เดี๋ยวแยกผักไปแล้วกันเนาะ ไส้นิดเดียว ไส้ไม่ต้องเยอะนะ
ค่ะ
โอเค
น่าอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมอร่อย
ขาหมู
ลองดู
ชื่อร้านอะไรนะ
อาเก๋าครับ
อาเก๋าค่ะ ร้านดั้งเดิมนะคะ
เดิมๆ ขายแต่ปีไหน ปี 20
เนี่ยดูพ่อค้าหล่อไหม ดูพ่อค้าค่ะ ร้านเขาสะอาดมากเลยนะคะ
102 ช่วงนี้เจอหมูเลี่ยมทอง หมูแพง
หมูแพง
หมูแพงหมูแพง
เอาหนังนิดหน่อยก็ได้อย่าให้มีมันเยอะ
ได้เดี๋ยวเอาหนังนี้ดีกว่า
ทั้งหมด 300นะไข่ด้วยนะ
ได้ ไข่สักกี่ฟองสองฟองเอาไหม
เอา3 ฟอง
ได้ นี่ ไข่ผ่าไปเลยนะ ดีไหม
ผ่าครึ่ง
มันจะได้ดูงามๆหน่อย
อืม
นี่
อืม
ยังนางสาวไทย
อืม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 
โอเคเอาหม้อมา
น้ำแยกก็ได้นะคะ
แยกไปดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวนี่ใส่
มันจะได้สวยๆ
ได้ เอานี่มา นี่เดี๋ยวจัดให้ ติดอะไรวะ <laughs> พี่ทศครับห้ามา พอได้ไหม ได้เดี๋ยวเอาฝาปิด โอเคเดี๋ยวน้ำใส่ถุงไป
น้ำใส่ถุงนะคะ
ครับ รับอะไรดีครับ
เอาตีน
โอ้โห หยาบคาย